นี่ อ๋อนี่พูดถึงมานา Eleven Seven นะ <laughs> ตอนนี้ก็กำลังเป็นเพลงอยู่ อ่า เออเอา นี่เป็นมานา Eleven Seven ครับ นี่อันนี้อันนี้ นี่อันนี้ นี่ นี่อันนี้กินไม่ได้ นี่ อ่าเอาเอานี่ปกกับซุปเปอร์แมน อันนี้พูดถึงมานา Eleven Seven ครับ อ่าเป็นม้าที่น่ารักมากๆชื่อว่ากาเฟ่ กาเฟ่กาเฟ่ใช่ไหมลูกกาแฟใช่ไหมลูกอ่าลูกลูกชื่ออะไร
ชื่อชื่อพี่กุล
ชื่อพี่กุล โอ้ยมีซูเปอร์แมนด้วย ไหนทำยังไงมันมีไฟนะมีมีไฟไหม
ชอบคนนี้
ทำดูดิอ้าวไม่มี มีไหม
ตาตาหมด
ดูดิ <laughs> ดูดิดูดิมีไหม
ตา
อ่าหมดตัน <laughs> หมดตันนะ วายโจ้ดังเอ็ดหมดตัน เอา นี่มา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 หน้า หน้า Eleven Seven เป็นไงบ้างกาแฟกาแฟ รู้มั้งกับกาแฟ จะกินไหนนี่เอายืนยืนยืนก่อนดีครับก่อนดีครับก่อน อ่ามาพูดถึงพูดถึงมานา Eleven Seven กับนะก็เป็นมาที่ว่าสวยงามมากๆชื่อว่าน้องกาแฟ ครับตึงนี้น้องน้องอะไรน้องน้องอะไรครับ น้องอะไรครับ น้องอะไรชื่อน้องอะไร ลูกชื่อน้องอะไร
อืมชื่อน้องกุล
น้องอะไรนะ
น้องกุล
น้องกุลกุลเหรอ กุลใช่ไหมถูกไหม
เอาหนูอันจะไป
อ่านี่กาแฟไม่กินกาแฟไม่กินกระดูก ฮะ อ่าก็เป็นมานาเซเว่นแต่ว่ากินเป็นกับนะคือวัวไม่กิน อ่าวัวไม่กินมาไอ้นี่ไอ้นี่ มามานา Eleven Seven คือจะไม่กินกระดูก จะไม่กินกระดูก อ่า
มันก็
ชอบชอบแต่เนื้ออ่าป้าเหลว ป้าเหลวป้าเหลวป้าเหลวอ่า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  อ่าจริงเลยจริงเลยร้อยเลยร้อยเลยเอา เอา เอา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 เลยที่โอ้ กับนี่ก็เป็นม้านาร้าน Eleven Seven ครับนะ เป็นม้าของอ่าดองตอนโซบะได้เป็นม้าของลูกได้ไหมครับ
ฮะ
เป็นหมาของลูกด้วยลูกชื่ออะไรนะ ลูกหนุน
ลูกหนุน
ลูกหนุนใช่ไหมอ่ามีไฟแล้วหามีไฟแล้ว ทำยังไงมีไฟตะกี้
ตอนนี้
ทำทำไมทำไมดิ อ๋ออ๋อไม่ <laughs> ไม่มี ทำไมทำไม ทำไมอ๋อ ทำไมไม่มีอ่ามีแล้วมีแล้ว แล้วก็ปิดหน้าก่อนอ๋อ อ๋อ <laughs> รอยเวอร์เดี๋ยวรอยเวอร์รอยเวอร์ รอยเวอร์ รอยเวอร์ โอ้ยสุดยอดเลยครับ เป็นไงบ้าง
เอาไปกินก่อน
ฮะพี่กันก่อนครับ ตอนนี้ก็เป็นร้าน Eleven Seven ครับตอนนี้บรรยากาศ ของร้านก็ยังไม่เรียบร้อยที่ ตอนนี้เบียร์เม็ดไปประมาณร้อยลังแล้วนะ ร้อยลังแล้วนี่ก็นี่ใกล้กับใช่
ผม นักร้องครับ
นักร้องครับผม ร้องต่อได้ครับ
เนี่ยไอ้ลองไง
อ่า รีบรีบลองลองนะครับนะ
ครับผม
ครับผมนี่ก็เป็นดีเจ ดีเจดำครับนะกำลังลบลบสลับสลับสไลด์อยู่ อ่าพบกับพี่เอโซบะเลยครับ ครับผมเอาเลยพี่เอรังสรรค์เพลงหน่อย พบกับพี่เอโซบะเลยนะครับในค่ำคืนนี้ กับบรรยากาศชิลๆ ที่ร้าน Eleven Seven
มีแต่เราและเรา
ครับ มีแต่เราและเราและเราและเรา ซุปเปอร์แมนหนุน
ใส่รองเท้าเลยใส่รองเท้า
ใส่เกลือกเร็ว นุกเกลือกเนาะ <laughs> ไม่ใส่เกลือก จบไปแล้วครับสามสิบเพลงครับผม <laughs>